สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเตคริปโตนะครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมนะก็คือฟรี faucet เหมือนเดิมนะครับผมนะหรือ ตอนฟรีนะครับผมนะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเคลมเหรียญนะครับ รับสิทธิ์นะครับประมาณ 753420 ซาโตชินะครับก็ถ้ารวมเป็นเงินก็ 0.005 USDT นะครับทุก2นาทีนะครับคุณมีสิทธิ์อ้างอิงนะครับสิทธิ์เหลืออีกประมาณ20รายการในวันนี้นะครับก็นั่นแหละครับมาเคลมฟรีนะครับผมนะทุกๆ2นาทีนะครับก็ต้องมีกระเป๋า faucetpay ก่อนนะครับผมนะก็เว็บมาใหม่นะครับผมนะผมบอกเลยนะครับผมนะมาใหม่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับท่านผู้ชมสามารถรับเหรียญ TRX กันไปฟรีๆนะครับในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะครับผมนะโอเคครับท่านผู้ชมนะในส่วนของตรงนี้ก็ นั่นแหละนะครับผมนะอย่างแรกก็ Copy ที่อยู่ของ TRX ในกระเป๋า faucetpay มาใส่เลยนะครับผมนะแค่นี้หลังจากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่างครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ก็แก้แคปชั่นอะไรไปก่อนนะครับ ก็ให้แบบกรุณาคลิกที่มีนกนะครับ ก็นกนะครับ เขาให้แก้แคปชั่นนะครับปุ๊บ นี่แล้วก็ใส่ไปนะครับ นี่ นี่แล้วก็นี่แล้วก็กดตรวจสอบแคปชั่นนะครับ อาฮ่าเรียบร้อยครับ751303ซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชี faucetpay ของคุณแล้วนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะสามารถมาลองเคลมกันได้นะครับเว็บมาใหม่นะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะครับผมนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนะก็ฟรีแน่นอนนะครับผมในส่วนของตรงนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ายอดเข้าแล้วหรือยังนะครับผมนะสำหรับ TRX ของเรานะครับผมนะมาใหม่นะครับนะถ้าท่านผู้ชมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเข้าจริงนะครับผมนะนี่นะครับ 0.00751303 TRX นะครับการชำระเงินปกตินะครับเข้าเรียบร้อยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้บอกแล้วนะครับสายฟรีมาเคลมกันได้นะครับผมนะสำหรับเหรียญ TRX นะครับฟรีๆเลยทุกๆ2นาทีนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับท่านนะก็โอเคเลยนะ ว่า มีประโยชน์แน่นอนครับคนที่ติดตามนะครับผมนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะก็รับเหรียญ TRX กันไปฟรีนะครับมันก็เหมือนแจกเหรียญ TRX เลยนะครับอันนี้นะครับผมนะ 0.0075130 3 TRX นะครับผมนะก็โอเคนะครับเข้าเรียบร้อยนะครับเข้ารวดเร็วทันใจนะครับทุกๆ2นาทีสามารถมาเคลมได้นะครับผมนะแล้วก็เชิญเพื่อนลงไปในกลุ่มได้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคครับท่านผู้ชมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่คลิปมีประโยชน์จากช่องเต้คริปโตด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะก็รับเหรียญ TRX กันไปฟรีๆนะครับผมนะ 0.0075130 TRX นะครับโอ้โหก็เยอะอยู่นะก็ถ้าเคลม2รอบก็ได้ประมาณ 0.1 แบบ 000 TRX นะครับผมนะ4รอบก็2แล้วนะครับผมนะเราก็ต้องทำให้ตรงนี้นะครับ มาเป็น1 TRX ก็ง่ายๆนะครับผมนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะสำหรับสายฟรีอย่างพวกเรานะครับนะก็โอเคนะครับผมนะสำหรับเว็บ TRX ตัวนี้นะครับเว็บมาใหม่ก็สามารถมาเคลมกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีด้วยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ